รอเตรียมเลยวันนี้
ธัญญา
จะบีบคอกลางไลฟ์
มาเลยลูกเสร็จสำหรับพี่เจน
ใช่ พี่วางกับดักอะไรไว้หน้าบ้านหนูตกน้ำคนดูจะแสนแล้วเนี่ย
อุ้ย
โอ้
ดู
ขอวงจรปิดนะ
เขียวแน่ไปดูกล้องวงจรปิดเลย
โอ้โห อ่ะ
ทำไมมาจากเดี๋ยวจะขอลำโพงเสร็จปุ๊บธัญญามึงรู้จักคำว่าบีบคอในไลฟ์ไหม
ลำโพงอยู่ไหน ลำโพงอยู่ไหนบี
ได้
เนี่ย
โอ้ย
เจอแน่
ขึ้นตะกร้าเลยนะ
แล้วมาตัวเป็นๆด้วยสิไม่ได้มาทาง
ก็นั่นล่ะ
มึงแล้วธัญญาอยู่เราก็ต้องเปิดเพลงของใคร
โทรศัพท์
เปิดเพลงของ
ธัญญาเท่านั้น
ใช่แล้ว
ธัญญาค่ะมา
บักลาครับ
มาราครับ มาค่ะแม่จ๋าแป๊บหนึ่งมึงเอาโทรศัพท์ไปเชื่อม
ผมขอเป็นคนปกติ
กูไม่มีพรีเมียมกูไม่มีพรีเมียม
เออเยอะพี่เหรอ
มึงแม่เจอกันนะคะเดี๋ยวหนูมาเปลี่ยนเวลา
ได้มาเปลี่ยนเวรแล้วโอเค
อ่ะ มึงอันไหนมีแบตอันไหนมีแบต บีลูกอันไหนมีแบต โอ้ยไม่รู้อีกอีเวนแป๊บหนึ่งนะคะแม่หนูเช็คแบตก่อน ว้าว
อันนี้มีไหม
เดี๋ยวเติมมา
นี่
อ่าใช่ใช่ดังอยู่ดังอยู่
เปิดยังไงดี นี่ดังอันไหนดัง
นี่ตัวใหญ่ก็มีเนี่ยตัวใหญ่
ไม่อย่าเพิ่งตัวใหญ่
ตัวใหญ่เราจะวนอยู่ไหมตัวใหญ่ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้ นี่
มาจ้ะมึงเปิดอันไหน ไม่เราขายอันไหนตะกร้าไหนจ๊ะ ไฟเบอร์พี่ธัญญายังไม่ขึ้นลูกบี
มาแล้วมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อนไม่ไฟเบอร์ยังไม่ใช่นะลำโพงก่อน
อันนี้เราขายแล้ว
อ้าวเจนอันนี้เราขายแล้ว
เรามีสองตัวแล้วก็มี
อีกตัวหนึ่งอยู่ไหน
เซรั่มเขาค่ะเขาทำสามตัว
อ๋อ
ไม่มีลำโพงแล้วเหรอ
ลำโพงไม่มีแล้ว
ก็จะมีอันนี้ที่แบบเอามาเล่นกัน
อ๋อโอเคแม่ขาขอโทษค่ะ
เอาไปธัญญาก่อนไง
แม่ธัญญาก่อนค่ะ
เอาธัญญาก่อน
เอาไม่เรียงวางไว้
แม่จ๋า ลำโพงอันนี้ขึ้นพิเศษให้ลูกค้าค่ะ ขึ้นพิเศษให้ลูกค้าค่ะ
พิเศษได้ธัญญามาแล้ว
มาธัญญาจ๋า มาเตรียมเข้าห้องเชือดค่ะ
ไปยกหน่อย
ธัญญาเข้าห้องเชือดเดี๋ยวนี้
ยกหน่อย ยกหน่อย
มาธัญญาเข้าห้องเชือดเดี๋ยวนี้นั่งลงตรงนี้
ให้มันสะสมกับที่เจ็บขาหน่อย
นั่งลงตรงนี้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะนั่งลง
ธัญญามาแล้ว
หนูล้มหน้าบ้านพี่แปลว่าวันนี้ยอดหนูจะแตก1 ล้าน
ใช่เพราะว่ายิวบอกว่าเป็นห่วงจุ้ยถ้าอันไหนที่ไม่ดีจะล้างออกหนูล้างเต็มขาเลยพี่ลงทั้งขาหนูรวยแน่วันเนี้ย
ถูกต้อง มา ทุกคนฟังนะ วันนี้
ลุมทั้งตัว
มึงน้องล้มหน้าบ้าน
อยากได้
สุดๆ
วันนี้อยากได้อะไรเราจะมา ขันแล้วก็บีบมันตรงนี้เลยค่ะ
เธอฉันปากสั่นแล้ว
แต่ธัญญารู้
มา
จริงๆนะ
ใช่ไหมว่าสินค้าถ้ามาบ้าน
ฮะ
คือน้องบอกเลยนะว่า
ใช่
มันจะไม่มีราคาที่
เห็น ตั้งใจแล้วว่าจะต้องโดนขี่คอแน่
ถูกต้อง
นั่นล่ะนั่นล่ะ
ๆฟังนะคะทุกคนตัวนี้เป็นไฟเบอร์ที่ไม่ปวดบิดไม่จูดระหว่างวันมี2รสชาติให้เลือกสตอแล้วก็เมลอนตะกร้านี้ผิดครับผมอีกตะกร้าหนึ่ง
แต่ก็นี่ผิด
ตะกร้าหนึ่งตะกร้าหนึ่งตะกร้าวันนี้เอาห่อใหญ่เลยเพราะว่าเมื่อวานนี้เราเป็นห่อเล็ก
เอาขึ้นเลยเหรอ ขึ้นเลยเหรอ
ใช่
วันนี้เป็นห่อใหญ่นะคะทุกคนอร่อยมากไม่ปวดบิดไม่จูดไม่ถ่ายเป็นน้ำขายดีมาก
เออ
ยอดเดือนที่แล้วนะเป็น10 กว่าล้านเลย
เออ
เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใครที่เห็นราคาที่ถูกกว่านี้ไปแคปมาเดี๋ยวคืนเงินให้
เออ ว้ายอีเจน
วันนี้วันเดียว
เขากล้ารับประกัน
พูดว่าอะไรนะ
หนูเอามาให้ในไลฟ์พี่ไลฟ์เดียว
ถ้าเคยเห็นถูกกว่านี้ธัญญาจ่ายล้านหนึ่งนะ
แคป
เออใช่ได้
จบ
อ่ะจบนะจบนะ
ได้ ไปหามาเลยว่าราคาจะถูกกว่านี้ไหม
ปกติหนูขายเท่าไหร่
ปกติราคาอยู่ที่399 บาท
จ้ะ
399 บาท
วันนี้เหลือ
เออ
วันนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้มันตะกร้าผิดอ่ะ
ตะกร้าผิดน้องบี
ตะกร้าผิดตะกร้าผิด
เราตะกร้านี้แหละ
ตะกร้านี้เลยใช่ไหมโอเคจากราคาปกติ1ห่อใหญ่20 ซองนะคะพี่ๆวันนี้เอาไปในราคาแค่
เออ
จาก399เหลือแค่290 บาทแต่นี้ถ้าเป็น178 บาทคือห่อเล็กนะ
มา
คือห่อเล็ก7ซองนะแต่ใครอยากได้ห่อใหญ่คุ้มกว่านะคะพี่ๆกดจิ้มตะกร้าได้เลยราคาจากปกติ390เหลือแค่290 บาทเท่านั้นใครไปเห็นราคาที่ถูกกว่านี้แคปมาแล้วก็มาเก็บตังค์เลย
ได้ห่อใหญ่178 บาท
ใช่ไม่ห่อใหญ่เป็น7 ซอง
นุ่นเขาบอกว่าได้ห่อใหญ่177 178 จริงคูปอง
จริงปะเนี่ย แสดงว่ามีคูปองส่วนลดเหรอ
ใช่คูปองช่องเจนแรงมาก
กดได้เท่าไหร่นะ
178 ห่อใหญ่
ห่อใหญ่
เฮ้ยจริงเหรอ
หนูเอามาปะ
ห่อใหญ่ไม่ห่อใหญ่ 20 ซอง
อุ้ยอุ้ยนี่ไงเชี่ยตายเลย
<laughs> ตาลายแล้วพี่ไปนอน
ห่อใหญ่ห่อใหญ่เธอ 178 บาท
จิ้มตะกร้าได้เลยจิ้มตะกร้าได้เลยจิ้มตะกร้าได้เลย
โอ้โห
จังหวะนี้นะครับ
นะคะจิ้มได้เลยนะ
นี่เห็นไหมไฟเบอร์ห่อใหญ่เนี่ย178จริงๆ
ฮะ สต็อกเหลือ 2,000 ห่อสุดท้ายนะคะทุกคนเหลือ 2,000ห่อสุดท้าย
ก็คือเติมไม่ได้หมดแล้วหมดเลย
ใช่มันมีเขียนบอกนะห่อเล็กห่อใหญ่มีตัวเลือกให้นะคะพี่ๆดูดีๆนะห่อใหญ่จากราคา390นะวันนี้290คือถูกที่สุดตั้งแต่เคยขายมากดจิ้มตะกร้าเพราะว่าเหลือตอนนี้น่าจะเหลือ1,000 ห่อแล้ว
พันห่อทุกคนฟังนะ
เออ
รีวิวไม่ต้องดูจากไหนรีวิวดูจากร่างทองของนางค่ะ
ใช่ดูจากความสวยดูจากความสวยนะ
ดูจาก
ดูจากความปังของ
จ๊ะ
อ๋อ
ใช่ดู
นาง
ดูจากความเป๊ะความปรังความเป๊ะแล้วความเป๊ะความปรังความเป๊ะ
จากความสวยความตึง จิ้มตะกร้าได้เลยใครที่มีปัญหาเรื่องการขับถ่าย3วัน7วันไม่ถ่ายขี้แข็งนั่งห้องน้ำนานกดจิ้มตะกร้าไปลอง1ซองคืออยู่ถ้าหนักแค่ไหนก็อยู่
อืม
เออ
จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะทุกคนใครปวดบิดใครจูดนะทักมาด่าได้เลย
เออ
บอกเลยว่าไม่เป็นน้ำค่ะพี่ๆไม่จูดไม่ประมาณ 2-3 รอบคือจบ
ว้าว
เลือกตัวเลือกดีๆถ้าราคา399เนี่ยเหลือแค่290 ได้ห่อใหญ่ 20ซองแต่ใครที่ได้ห่อเล็กนะคะดูดีๆมันจะมีตัวเลือกอ่านดีๆมีห่อเล็กห่อใหญ่
โอ้โห
จิ้มตะกร้าได้เลยจิ้มตะกร้าได้เลยนะจ๊ะ
เย้
ปิดไม่ไหวนะ
จ้ะไป
เลิศมาดูธัญญาคือปังมาก
เออ
ธัญญา
พี่วางกับดักจริงๆนะหน้าบ้านอ่ะ
จ้ะ
ใช่พี่ขอโทษ
มันเป็นกับดักแบบกับดักเลยเดินไปดูเฮ้ยมันเป็นกับดักจริงๆว่ะ
พี่ขอโทษนะ
มันเป็นทานน้ำไหล
บ้านเขาห่วงจุ้ยดี
ให้
ทุกคนจ๋า
เออ
แม่ธรณีดึงดูดสิ่งไม่ดี
วันเนี้ยที่ย่ามาเนี่ยคือต้องบอกก่อนนะว่าย่าขายของมาด้วยตัวเองมานานแล้ว
ใช่แล้ว
แล้วราคานี้เป็นราคาที่โอ้โห
ไม่เคยเกิดขึ้น
เออ
ไม่เคยเกิดขึ้นตอนนี้กี่บ้านเราจ๊ะ
เออ กี่บ้านแล้ว
ทุกคนจิ้มตะกร้าเลยนะจิ้มตะกร้าได้เลยนะใครอยากได้ความคุ้มกดห่อใหญ่20ซอง
จ้ะ
เออ
ราคาดีมากๆจากราคา
จ้ะ
วันนี้เอาไปในราคา
อ่ะ จับเวลา
290 ถูกที่สุดหนูไม่เคยจัด
โอ้ my god
ราคานี้สาบานเลย
ที่รักจับเวลาให้น้อง3
จริงๆไม่เคยเลยไม่เคยเลยทำราคานี้นะคะออกบทออกเลี่ยมไม่บิดไม่จูดใครมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายบ้านไหนชาบูหมูกระทะบ่อยๆ
นาทีค่ะ อืม
จ้า
เออ
กินหมูกระทะพี่บูมแล้วต้องกินไฟเบอร์ธัญญาตาม
เออ เออ
เพราะว่าเราจะได้ไม่รู้สึกผิดกับการกินหมูกระทะอีกต่อไป
ฟังนะร้านมันเจ๊ง
ธัญญาฟังกูนะ
เออ
แล้ว
ฮะ
ร้านกูเจ๊งแล้ว
ร้านมันเจ๊งแล้ว
ร้านกูเจ๊งแล้วย่า
เอาจริงเหรอ
หนูอย่าซ้ำเติมมันนะสองสาขาเจ๊งพร้อมกัน
เออ
หนูอย่าซ้ำเติมมันนะเจ๊งทั้งสองสาขา
อุตส่าห์ว่าจะไปอุดหนุนซะหน่อย
โอ้ย่า
ไม่ทันแล้วเหรอ
ร้านกูเจ๊งแล้ว
ไม่ทันแล้วใช่ปะ
เออ
อ่ะกดจิ้มตะกร้าจ้ะ
จับเวลาแล้วนะครับตอนนี้2 นาทีครึ่งแล้วเหลือเวลาอีกแค่2 นาทีนะให้จิ้มนะ
ห่อเล็ก ห่อเล็กปกติขาย209 บาทเหลือ178 บาทโคตรถูก
เขาขายกันอ่ะปกติถูกสุดก็คือ 399 แต่วันนี้เขาบอกว่า
ใช่
น้องยิวพี่เตรียมอะไรพี่ขอขายแบบถูกที่สุดเลย299ผมบอกพี่
ใช่
ที่นี่ไม่มี299ที่นี่มีแค่ 290 9มาจากไหน9ทิ้งไว้
เออ อืม
9ให้ถือว่า
ก็บีบคอกันไปเลยตั้งแต่ยัง
เออ
เออ
ไม่ไลฟ์เลยพอไลฟ์อีกบีบอีก
มันต้อง 290
เออ
จิ้มตะกร้าได้เลยค่ะพี่ๆเร็วๆจะหมดเวลาก่อนในไลฟ์หนูไม่มีราคานี้นะหนูบอกเลยนะเนี่ยขายใช่ขายวันนี้พรุ่งนี้ไม่มีอะไรขายแล้วค่ะทุกคนจิ้มตะกร้าได้เลยนะจ๊ะออกดีมากแล้วรสชาติอร่อยมากอ่านรีวิวในตะกร้าได้เลย
ที่นี่ที่เดียว ชอบมาก เออ
อ่านรีวิวในตะกร้าได้เลยนะ
เออ
พี่หนูว่าหนูต้องไปโรงพยาบาลว่ะหลังจากนี้
เจ็บใช่ไหม
โอ้ยแสบใช่ไหม
เจ็บแน่นอนอ่ะ
ไม่มันรู้สึกแบบปวดปวดตึ๊บๆอยู่
เออ
อุ้ยเอ็นดูจัง
ตรงข้างขา
มันเจ็บ
อุ้ย
ลงไปทั้งขาเลยทุกคน
แน่นอน
ตอนนี้ยอดน้องขึ้น6 หลักแล้วนะจ๊ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่จ้าเท่าไหร่จ้าพี่ๆกดจิ้มตะกร้าด่วนเลย
เออ
นะจ๊ะ
ธัญญาปังมากค่ะปังมาตลอดยิ่งตอน้นี้ยิ่งปัง
กุ้นแรง กุ นแรงพี่เจนแป๊บหนึ่งอย่างน้อยๆก็เหนื่อยไหม
โอ้ โอ้ยอ่ะจำทำไมนะพี่นั่งก่อน
ได้พี่นั่งอย่างเดียวเลย
แกตั้งแต่
กดตะกร้าได้เลยนะทุกคนนะ
ต้องของเตรียม
ราคาดีมาก3 วัน 7 วันไม่ถ่ายพี่กดไฟเบอร์ไปลองได้เลยถูกใจแน่นอนแล้วก็มันไม่ใช่
ถูกต้อง
feel บางคนอาจจะมีอคติกับไฟเบอร์ว่าแบบมันจะต้องท้องเสีย
จ้า
มันจะต้องจูดมันจะต้องวิ่งเข้าน้ำทั้งวัน
คือหลาย ทุกคนหลายคนมันจะชอบกลัวกังวลว่าโอ้ยตอนกลางคืนมันจะมาปวดบิดมันจะเหมือนแบบทรมานเหมือนอาหารเป็นพิษไหม
ใช่ นี่ ใช่ใช่
ที่นี่บอกเลยว่า
ไม่
yes
บอกเลยว่าการันตีจากยอดขายการันตีจากรีวิวนะคะพี่ลองกดดูในตะกร้าได้เลยมีรีวิวเยอะมากๆนะคะจิ้มตะกร้าใครยังไม่เคยลองวันนี้เปิดใจลองเปิดเจอไฟเบอร์ธัญญามาตลอดวันนี้คือราคาดีที่สุด3 นาทีหรือยัง
อะไรนะ
3 นาทีหรือยัง
ที่รักเหลือกี่นาที
เหลืออีก 40 วิ
อ่ะ 44 วิเร็วพี่ 44 วิ44
ก
วิหนูจะไปแล้วหนูจะไปแล้ว
ดตะกร้า กดตะกร้าเหลืออีก 10 วิสุดท้ายทุกคนอ๋อกูตกเลขกูขอโทษ
เร็ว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 
เจ็บเจ็บแบบปวดๆแน่เลย
ย่า กูตก ปวดเดี๋ยวก็ปวด
เอ็นดูอ่ะ
ปวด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 แต่ว่าไม่เป็นไรเราขายไฟเบอร์ได้วันนี้
ไปกินยา ทุกคนจ๋าตอนนี้เหลืออีก มึงเขาได้179 บาทกันย่า
179 บาทคือห่อเล็ก
ห่อเล็กอ่ะ
มีห่อเล็กห่อใหญ่เลือกได้เลย
ตอนนี้ ทุกคนจ๋านับเขาดาวไปพร้อมกันทุกคนพลาดคือพ่ลาดย้ำว่าพลาดคือพลาด
ใช ใช่แล้วค่ะ
ทุกคนจ๋าเร็วๆเลยเมื่อวานแตก
10วิ 10 วิ10 วิ10 วิ
10ค่ะ
10 วิ
9ค่ะ8ค่ะ 7ค่ะ6ค่ะ 5 ค่ะ 4ค่ะ3 ค่ะแม่กดจิ้มชำระ
เออ อันนี้ต้องแถวแล้ว 3 ค่ะ 2อ่ะกด
มึงนับซะแบบว่าธัญญาถ้าเป็นกูธัญญากูขี้แตกเลย
หมดเวลา
อ่ะแม่เร็วๆตอนนี้ได้240อ่ะระหว่างเล่นตัวอยู่เร็วๆตอนนี้ตอนเล่นตัวอยู่
อ้าว
เขายิ่งขายไฟเบอร์จุดจูดอยู่อี
ตอน
ไม่จุด
ห่า ถ้าเขากินมาแล้วก็ออกเลยอ่ะ
จุดจุดนะ
ไม่จูดไงไม่จูดอ่ะ
เออ โอเค
ทุกคนจ๋า
ยอดที่คุณได้คือ
อุ้ยน้องบอกเลยว่าของน้องหมดสต็อกค่ะก็น้องมีเท่าไหร่ก็หมดแล้ว
แดมแดมเต็มเต็ม
หมด
เย้เย้เย้ขอบคุณค่ะ
อ่ะขอบคุณธัญญา น้องมีไม่ได้ ซิว
ไปทำแผลไป
เออไปพรุ่งนี้น่าจะเขียวอ่ะ
หมดเลยเหรอ นะหมดเลยบอกแล้ว
หมดเลยหมดเลย
แล้วก็อีกตัว
นะ
อ่ะตัวไหนน้องบี
ขอเลยค่ะ เจ้าของแบรนด์ พร้อมโทร
มาพร้อมโทรบูมหยิบมาเลย
ตอนนี้
มาจ้า
เรามาเข้าดาวยอด30
โทรหาเด้อจำเบอร์ของน้องได้บอเดี๋ยวเราจะวันนี้เราจะ
ล้านกัน
อันนี้คือยังไม่ไลฟ์ใช่ไหม
ไปที่ 7มึงมีใครทำ70 ล้านได้ปะ
เตรียมเยอะพอให้พี่หน่อยนะ
ใครบอกว่า70วันนี้เราไปที่100 ล้าน
100 ล้านทุกคนค่ะวันนี้จะสร้างประวัติศาสตร์100 ล้าน
6 โมงตี 6อ่ะ
เราจะเอา
ตี 5
5 ทุ่มของอีกวัน
เราจะเรียกทุกอย่างค่ะ นะคะมาจากตัวนี้เป็นตัวอะไร
เดี๋ยวนะ
โอ๊ย
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่อันนี้บีฟของอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
อันนี้ชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะ ลาแกรม
ลาแกรม ลาแกรม
ลาแกรมได้รับรางวัล2เหรียญทองจากประเทศญี่ปุ่น
อุ้ย
เท่าไหร่อ่ะบีขอดูซิ
แต่หนูเพิ่มตะกร้าให้
อ่ะตัวเอง
สินค้าอะไรเนี่ย
ดูเบอร์ลูกค้า นี่ไง
ถั่วเจ้าของแบรนด์เลยครับ
ขอโทรศัพท์เขาหน่อย มา แพ็กเกจโคตรหรูเลยอ่ะ
ลาแกลม Dietary Supplement Product มีในแบรนด์
มาจ้ะตัวนี้มาเจนมาตัวนี้บุมต้องบอกก่อนนะคะตัวนี้บุมต้องบอกก่อนมันคืออะไรจะยิวจ๋ามาให้กูขอดูหน่อย
มันคืออาหารเสริม
อันนี้เบอร์ อันนี้เบอร์
เบอร์นะคะ
อา
มา
คุณแนนคุณแนน
หารเสริมคอหอ
ขอ
เกรดดีเลยเกรด
คุณแนนขามาค่ะเดี๋ยวบุมจะจัดการให้
ญี่ปุ่น
เอา
เอา
ไม่มีสัญญาณอีเบมึงกดเบอร์ผิดหรือเปล่า
ไหนบอกว่าพร้อมรับสาย
อีเบ
ไม่เขามาเม้นอยู่เมื่อกี้เขามาตามอยู่เขามาตามอยู่
อีเบ อีเบมึง
คุณแนนหนูเสียชื่อนะ
คุณแนนคุณแนนคะอีกรอบหนึ่งกูให้โอกาสมึงอีกรอบหนึ่งแต่เบอร์เดิมกูให้โอกาสมึงอีกรอบหนึ่งแต่เบอร์เดิมทุกคนฟังค่ะ
ให้โอกาสบีนะไม่ใช่คุณแนนนะ
ใช่ให้โอกาสอีบีค่ะไม่เกี่ยวกับคุณแนนค่ะ